ก็สวัสดีรอบสองนะคะตะกี้อย่างที่ทางคุณเอกได้พูดไปนะคะ ก็คิดว่าในส่วน display ของ LG ทั้งในส่วนของทีวี Signage LED นะคะ รวมถึง solution ของ LG คงจะทำให้หลาย ๆ ท่านได้มองเห็นว่า Product ของเราสามารถไปตอบโจทย์ความต้องการของพวกท่านได้ยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าในส่วนของทีวีเราไม่ได้มองแค่ในส่วนของตัวโรงแรมนะคะ โรงพยาบาลก็ใช้งานได้นะคะ หรือในพวก Public Area ต่าง ๆ นะคะ ทีนี้มองในแง่ของการลงทุนนะคะ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมองว่าอยากจะเปลี่ยน อยากจะได้ทีวีจอใหญ่ แต่อาจจะยังติดขัดในเรื่องของ budget นะคะ ก็มองว่าในส่วนของการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ LG เองเรามี solution ที่จะมานำเสนอก็คือในส่วนของ LG Subscribe นะคะ ก็คือมองว่าในแง่ของการใช้งานนะคะ ถามว่าถ้าเราลงทุนครั้งเดียว โรงแรมอาจจะจ่ายเป็นเงินก้อน อาจจะมองว่าหนักไปนะคะ จะดีกว่าไหมถ้า LG เองมี solution ในการเช่าซื้อเข้ามาให้ด้วยนะคะ มองว่าในส่วนของการเช่าซื้อนะคะ ก็จะลดต้นทุนนะคะ แทนที่จะจ่ายเป็นก้อนก้อนเดียว ก็คือแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ในช่วง period ที่แบ่งจ่าย สมมติว่าเราทำสัญญา 5 ปี 60 เดือนนะคะ ในส่วนของตัว service ที่ได้มันก็จะ cover 5 ปีด้วยเช่นกันนะคะ ปกติในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ของ LG เอง ถ้าเป็นในส่วนของ Hotel TV เรารับประกันให้ 2 ปี ถ้าเป็นส่วน Signage ก็คือได้ 3 ปีนะคะ ทีนี้พอเราทำมาเป็นเช่าซื้อปุ๊บนะคะ เรื่อง service พวกนี้เรื่องการ warranty ก็จะได้ขยายเวลาไปเท่ากับอายุของการเช่าซื้อด้วยเช่นกันนะคะ เรามองว่าในส่วนของ subscription นะคะ ตัว service ที่ได้นะคะ ทั้งออนไลน์ on-site นะคะ ได้การประกันขยายถึง 5 ปี แล้วก็ในส่วนของ tax deduction ก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จะดีกว่าไหมคะว่า ถ้าโรงแรมมี plan ที่จะเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าเป็นสินค้าตัวไหนเลย ที่เป็นใน part ของทาง LG ที่เป็น Information Display อย่างที่เห็นเลยค่ะ พวกจอทั้งหมดเลย รวมถึง Solution นะคะ ทีนี้รวมถึงในส่วนของตัว Subscription ที่เราทำให้เรา include ในส่วนของ bracket แล้วก็ติดตั้งเข้าไปให้ด้วยนะคะ สิ่งที่พวกท่านจะได้นะคะก็คือจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ตามอายุสัญญาเลยนะคะ แล้วก็หลังการขายก็จะมีในส่วนของตัว Support ให้นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัว Subscription นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะสแกน QR Code ไปกรอกข้อมูลได้ ซึ่ง QR code ตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่ด้านหลังทางเข้าด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อหญิงติดต่อน้องเอกนะคะ หรือสแกน QR code ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ LG เราจะติดต่อกลับนะคะ เพื่อที่จะดูว่าโรงแรมต้องการทำในส่วนของเช่าซื้อตัวไหนบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเรามองว่านอกจากเทคโนโลยีแล้ว เรื่องการเงินก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ หลาย ๆ ท่านมองว่าอยากได้อยากใช้ แต่ยังไม่พร้อมในเรื่องของการจ่ายเป็นก้อนใหญ่ นะคะ ก็สนใจในส่วนของเช่าซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้session ของ LG ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อันดับต่อไปก็จะมีในส่วนของพันธมิตรต่างๆของ LG นะคะ ที่จะนำเสนอในส่วนของเทคโนโลยี จะมาเติมเต็มให้กับทางพวกท่านนะคะ ถือว่าเป็นการอัปเดตเทรนด์อัปเดตความรู้หรือเทคโนโลยีที่มีณถึงตอนนี้นะคะ ถ้าตัวไหนที่ตรงกับความต้องการก็สามารถติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ